เขากลัวว่าที่รักเนี่ยจะไม่มีแรงอ่ะ
แหมต้องห่วงหรอกแรงเขาอะเหลือเฟือ
ไม่ค่ะ
ลาปากกูไล่หลง
เสื้อ แล้วกางเกงฉันอ่ะ ก็เมื่อกี้ถอดแล้วก็วางตรงนี้ หายไปไหนวะ หรือว่า ผีหลอกฉันเหรอ ในห้องฉันมีผีเหรอ จะ จริงเหรอ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
อย่าหลอกฉันเลยนะอย่าหลอกฉันเลยนะฉันกลัวแล้วอ่ะอย่าหลอกฉันเลยนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอย่าหลอกฉันเลยนะฉันกลัวแล้วอ่ะ
เฮ้ย นี่มันประกาศจับนักโทษแหกคุกนี่หว่า เดี๋ยวนี้มันหนีกันง่ายขนาดนี้เลย เฮ้ย ไม่ได้แล้วดิ ต้องรีบไปบอกไอ้แก้มแล้ว ยิ่งซื่อๆอยู่ด้วยอะ
นี่แกเป็นใครอ่ะเข้ามาตอนไหนอ่ะอยู่ในห้องฉันได้ยังไงอ่ะ
ใจเย็นนะคนสวย โอ้โห ขาวจั๊วเลยว่ะ
หืมไอ้บ้ากามไอ้โรคจิต
ชอบคุณจริงนะ คุณไม่คิดจะสนใจผมหน่อยเหรอ ผมเองก็ หล่อพอตัวเลยนะ
อืมก็หล่อจริงๆนั่นแหละ แค่จะคิดแบบนี้ไม่ได้นะ นี่แต่ฉันเนี่ยไม่ชอบคนที่เข้ามาบุกรุกห้องคนอื่นแบบนี้หรอกนะ
โถ มองข้ามเรื่องนั้นไปก่อนเลย ผมเนี่ยชอบคุณจริงนะ ผมพยายามบอกรักคุณทุกวิถีทางแล้ว แต่มันก็ไม่สำเร็จสักทีอ่ะ ผมก็เลยต้องใช้วิธีนี้ไง
จริงเหรอ แต่ว่า ฉันเนี่ย มีแฟนแล้วนะ
ที่รัก ทำอะไรอยู่เนี่ย
ทำมาทำไงดีอะคุณรีบหลบใต้เตียงแล้วหลบใต้เตียงแล้ว
ที่รักเขาคิดถึงจังเลยอ่ะ
<laughs> คิดถึงเหมือนกันค่ะแต่ว่าเราสองคนเนี่ยเพิ่งเจอกันตอนเช้าเองนะ
ก็ที่รักอะ น่ารักขนาดเนี้ยใครมันจะไปทนไหวแล้ว
<laughs> ที่รักคะ มันจะดีเหรอคะทำแบบนี้อะก็เมื่อเช้าเนี่ยเราเพิ่งเสร็จเองนะ
ทำไมอ่ะ นี่ตัวเองไม่รักเขาหรอถึงให้เขาไม่ได้อ่ะ เขาเสียใจอะเนี่ย
รักสิคะแต่เขากลัวว่าที่รักเนี่ยจะไม่มีแรงอ่ะ
แหมต้องห่วงหรอกแรงเขาอะเหลือเฟือ
อืมก็ได้ค่ะ ที่รักคะ
เออ ตัวเอง เมื่อกี้เขาไปเจอใบประกาศจับนักโทษมาด้วยอ่ะ เนี่ย ตัวเองอยู่ห้องอ่ะต้องระวังให้มากๆนะรู้เปล่า ตัวเอง เป็นไรอะทำไมหน้าซีดอะ ไม่สบายเหรอไหนเขาดูดิ
ตัวเองคือ เขามีเรื่องจะบอกอะ
เรื่องอะไรอะ
คือว่า คือ
เออ เขาได้ข่าวว่าไอ้นักโทษในใบประกาศเนี่ยมันมีอาวุธด้วยนะ
ฮะ มีอาวุธด้วยเหรอ
อืม เอาแล้วเมื่อกี้ตัวเองจะถามอะไรเขาอะ
อ๋อ <laughs> คือว่าเขาเนี่ยอยากกินปิ้งย่างเกาหลีอะแต่ว่าราคาเนี่ยมันแพงมากเลยนะเขาเลยไม่กล้าบอกตัวเองอะ
แหมเรื่องแค่นี้เองแฟนเขาแค่คนเดียวเนี่ยเขาเลี้ยงไหวอยู่แล้วตัวเองอยากกินก็กินเลยค่ะ
ค่ะงั้นเราไปกันเลยไหม
ได้ ไปตัวเอง ถ้ากินปิ้งย่างเสร็จแล้วเนี่ยกลับไปกินอย่างอื่นด้วยไหมเอาไหมมา
อืมได้สิคะ ไปเถอะที่รัก
เมียมึงเสร็จกูแน่
อันนี้แกถูกจับแล้ว
แล้วแกรู้ได้ไงว่าฉันอยู่นี่
ฉันเป็นคนโทรแจ้งเองอย่าง
ไหนพวกแกบอกไปกินปิ้งย่างกันไงวะ
พวกฉันไม่ได้ไปกินปิ้งย่างหรอก แต่ไปแจ้งตำรวจมา พามาจับโจรโง่อย่างแกนี่แหละ คุณตำรวจครับพาตัวมันไปเลยครับแล้วจะปล่อยให้มันออกมาได้อีกนะครับ
ขอบคุณมากนะครับที่แจ้งเบาะแสให้กับตำรวจ ไป
ปล่อยนะเว้ย
นี่แก้ม ทีหลังอะเวลาจะเข้าห้องอะก็อย่าประมาท รู้จักระวังตัวด้วย เดี๋ยวนี้ขโมยขโจรมีหลายรูปแบบ นี่ยังดีนะที่เขากลับมาก่อนนะ
ค่ะที่รักขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงงั้นทีนี้เนี่ยเราไปกินปิ้งย่างกันได้หรือยัง
ก่อนไปกินปิ้งย่างเนี่ย กินนิดนึงดีกว่า
ที่รัก วันนี้กี่รอบแล้วเนี่ยฮะฮะฮะ
นะนะนะ ปั๊มไปปั๊มปั๊ม
บ้า